หนึ่งเดียวในไทย ปล่องเมรุปลัดขิก เจ้าของที่ดินเข้าฝัน ขอให้สร้างเพื่อบูชาเทวดา ผู้สื่อข่าวรายงานว่า พระครูอุทิศธรรมคุณ หรือหลวงพ่อมะยม เจ้าอาวาสวัดวังวรเพชร หรือวัดมะพร้าวสูง หมู่ 4 บ้านมะพร้าวสูง ตำบลทุ่งโพ อำเภอหนองฉาง จังหวัดอุทัยธานี กำลังชี้ให้ดูยอดปล่องเมรุหลังใหม่ ของวัดมะพร้าวสูง ซึ่งเป็นรูปปลัดขิกบนยอดปล่องเมรุ โดยหลวงพ่อมะยมเล่าว่า เนื่องจากช่วงนั้นตรงกับการหาเสียงของผู้สมัคร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จึงได้รับความสนใจ และมีผู้จิตศรัทธาญาติโยม ร่วมทำบุญทอดกฐินออนไลน์ สมทบร่วมสร้างเมรุหลังใหม่ของวัดเป็นจำนวนมาก ทางวัดได้งบประมาณในการสร้างกว่า 400,000 บาท และได้ติดต่อช่างทำการก่อสร้าง ระหว่างนั้น หลวงพ่อมะยมได้ฝันว่ามีสองผัวเมีย เจ้าของที่ดินสร้างวัด สมัยโบราณมาเข้าฝัน ขอให้สร้างเป็นรูปปลัดขิกไว้บนยอดเมรุหลังใหม่ เพื่อจะเป็นการบูชาเทวดา ในฝันพระได้รับปากและนำไปปรึกษากับช่างสร้างเมรุ ขอให้สร้างตามแบบในฝัน